แต่ว่าภายในคณะรัฐมนตรีนี่ไม่ได้แตกแยกกันเหรอหรือว่าแตกแยก
ร้ายยิ่งกว่า ผมต้องการทำการเมืองให้มันเข้มแข็งเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจริงๆไม่ใช่มารองรับหรือทำอะไรเพื่อคนบางกลุ่ม วันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะเลือกทางเดินผมจะเลือกเส้นทางของการเมืองใหม่โดยยึดหลักผลประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งผมพูดแล้วผมนักเลงพอทำอะไรเรารับผิดชอบอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้ใจมันอยู่ถ้าใจมันไม่อยู่แล้วมันก็ไม่เอาใครมาบังคับผมก็ไม่ได้ นะครับที่รัฐสภาในการแถลงข่าว ซึ่งเป็นเรื่องที่ผม ไม่สบายใจและนอนคิด มาหลายเดือนแล้วนะครับ นั่นคือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ท่านนายกนะครับ ให้เกียรติผม ได้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน มา2 ปีเต็มๆนะครับ2 ปีกว่านะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ยนะครับเนื่องจากผม ตั้งมั่นมาโดยตลอดว่าหากวันหนึ่งมีโอกาส ได้มารับใช้พี่น้องประชาชน ผมยึดมั่นว่าผมจะทำงานเพื่อชาติ นะครับศาสนาและพระมหากษัตริย์และพี่น้องประชาชน โดยยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นหลัก แต่ตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งมานะครับบรรยากาศ นะครับการบริหารราชการแผ่นดินนะครับมันไม่เป็นไปอย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้นะครับ แล้วผมก็อยากจะกลับไปอยู่จุดเดิมของผม นะครับนั่นคือการเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ผมต้องการทำการเมืองให้มันเข้มแข็ง เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจริงๆไม่ใช่ มารองรับหรือทำอะไรเพื่อ คนบางกลุ่ม เพราะนั้นวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้ครับผมปรึกษาครอบครัวมาหลายวันแล้วนะครับ จนได้ข้อยุติว่าผมจะลาออกจากการ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งเวลาผมจริงๆแล้วผมลงนามตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ แล้วตั้งใจยื่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เนื่องจากว่า ฝ่ายเลขาของผมเข้าใจผิดว่าจะให้ยื่นวันนี้ นะครับก็เลยให้ยื่นไปนะครับ อันสรุปแล้ว นะครับ ผมขออนุญาตแจ้ง พี่น้องประชาชน นะครับ ทุกๆจังหวัด นะครับ ว่าวันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่า ผมจะเลือกทางเดิน ผมจะเลือกเส้นทางของการเมืองใหม่ โดยยึดหลักผลประโยชน์ของประเทศชาติ และพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง ผมจะไปต่อสู้เวทีการเมือง อย่างเต็มที่ นะครับ จริงผมคิดมาหลายเดือนแล้วไม่ใช่เพิ่งคิด โอเคไหมครับ
นี่เอาพี่นะค่ะอันนี้จะไปคุยกับนายกหรือว่ายื่นกับนายกเลยไหมคะ
เอาไปยื่นแล้วครับ
ท่านนายกได้กำชับอะไรบ้างไหมคะพี่นะ
ผมไม่ได้คุย
อ๋อยื่นเฉยๆไม่ได้คุยกับท่านนายกใช่ไหมคะ
ท่านธรรมนัสครับกล้องนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่การโดนบีบใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ครับผมตัดสินใจผมเอง โอเคนะครับ
ลุงป้อมว่าไงบ้างอะคะพี่นัทลุงป้อมว่าไงบ้าง
ยังไม่ได้ ฮะ ยังไม่ได้คุยฮะ
เหรอคะแล้วท่านจะไม่เสียดายทำงานร่วม
ก็ผมตัดสินใจแล้วผมนอนคิดมาหลายคืนแล้ว
พี่นัทอันนี้หนูถามจริงๆพี่นัทอึดอัดเรื่องของกรณีที่ท่านนายกอาจจะไม่ได้พูดคุยกับเราหลังจากที่แบบว่าจบศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ปะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เป็นเรื่อง ของบ้านเมืองครับผมไม่ชอบที่บรรยากาศที่มันเกิดความแตกแยก
แตกแยกในที่นี้หมายถึงว่า
สังคมแตกแยกเหรอ
แต่ว่าภายในคณะมนตรีนี่ไม่ได้แตกแยกกันเหรอหรือว่าแตกแยกด้วย
ร้ายยิ่งกว่า ผมว่า ไม่พูดดีกว่าครับเพราะเราออกมาแล้วเราวิพากษ์วิจารณ์เขา
แต่ถึงขั้นที่ทำให้พี่นัทอยู่ในคณะรัฐมนตรีไม่ได้หนูว่ามันอาจจะต้องมีสถานเหตุการณ์อะไรที่มัน
อันนี้ไม่สามารถเดาได้แต่ว่าตัวผมเองก็จะยึดเรื่องบ้านเมืองเป็นหลักผมไม่ได้ยึดเรื่องผลประโยชน์ของใครเป็นหลัก
จุดสำคัญเลยที่ตัดสินใจแน่ๆนี่คือเหตุการณ์ไหนอะคะพี่
คือผมมองไม่เห็นอนาคตของบ้านของเมืองนะที่ผมเอาตรงๆนะครับผมจะเป็นต้อง
ภายใต้แกนนำของพลเอกประยุทธ์อย่างนี้
ไม่ใช่ครับมันสังคมมันแตกแยกรุนแรงเรื่องเวลานี้กลับไปอยู่บรรยากาศเดิม มันไม่ค่อยสบายใจครับ
การที่พี่นัทตัดสินใจลาออกวันนี้อาจจะเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองมากขึ้นไหมคะพี่
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ใช่มาจากเราอะ เราไม่ทำอะไรให้ชาติบ้านเมืองเสียหาย
อย่าง โดยเฉพาะการโหวตรัฐธรรมนูญพรุ่งนี้ด้วย
โหวตก็2 ใบพรรคพลังประชารัฐเหมือนเดิมไม่มีปัญหา
ที่บอกตัดสินใจอาจจะไปอยู่บ้านอื่นนี่มีพรรคเพื่อไทยอยู่ในช้อยที่วางไว้ด้วยไหม
โอ้ยมีพรรคมาจีบผมเยอะแยะครับ
มันอาจจะไปเข้ากระแสที่พี่นัทบอกว่าเคยมีการดีลกันไว้ก่อนหน้านี้ว่า
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอาจจะเป็นพรรคพะเยาก็ได้ใครจะไปรู้
ค่ะ
อาจจะเป็นพลังพะเยาก็ได้
มีกระแสข่าวว่าพี่นัทเคยอยากจะทำการเมืองในพื้นที่ภาคเหนือค่ะอันนี้สอดคล้องกันไหม
อาจจะเป็นอีสานล้านนาก็ได้ไม่แน่ โอเคนะพี่น้องนะ
แนวโน้มเรื่องของความชัดเจนเรื่องทำพรรคที่จะใช้เวลานานไหมคะพี่
ผมเตรียมไว้หมดแล้วครับ
เร็วๆนี้เราจะได้เห็นโฉมหน้าของพรรคที่พี่เขาจะจำดูใช่ไหม
ไป ไม่ได้ฮะ
อย่างน้อยเบื้องต้นน่าจะสักกี่คนนะที่ไปร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพรรคใหม่ทำใหม่ค่ะ
โอเคนะ ก็แล้วแต่ผมยังไม่ได้คุยพี่น้องผมนะเรื่องตัดสินใจผมยังไม่ได้คุยใครนะ
แบบนี้พรรคพลังประชารัฐจะไม่แตกเลยเหรอคะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดดูแล้วเสียงที่สนับสนุนท่านร้อยเอกธรรมนัสก็ค่อนข้างเยอะ
ก็ไม่แน่ครับไม่แน่
ไม่แน่นี่หมายถึงอะไรคะ
ก็ คือใจผมมันไปแล้วฮะ ผมพูดแล้วผมนักเลงพอ ทำอะไรต้องรับผิดชอบ อยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้ใจมันอยู่ถ้าใจมันไม่อยู่แล้วมันก็ไม่เอา ใครมาบังคับผมก็ไม่ได้ โอเคไหมครับ
ติดตามพรรคนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ